ชื่อ นางสุรีพรชินสิริอายุ 66 ปีนะคะ วันนี้ขอสอบจบทั้งสองสาขาเลยค่ะ สาขาแรกก็คืออริยปัญญาตรี7 ปี และสาขาที่2ก็คือหลักสูตร 6 เดือน นะคะ ทำไมต้องมาจบปีนี้ ปีที่ก่อนๆนั้นท่านอาจารย์เคยมอบให้อยู่ที่ภูผา เพื่อนๆก็ชวนเหมือนกันป้ายายสุไปสอบจบ เราก็นึกในใจ ตัวเราอะแม้แต่คำว่าให้นี่เรายังทำไม่ได้เรายังลดกิเลสไม่ได้คือ เป็นจิตอาสามา9 ปีนะคะแต่คำว่าให้นี่ยังไม่ค่อยได้ คือเวลาไปแกะของทีไรมันยังหวงอยู่อะ คือมันไม่ให้มันไม่ได้สภาวะโอ๊ยไม่ไปหรอกยังไม่ได้ ทีนี้ ก็เลยไม่เอาอ่ะไม่ไปไม่เอาคือเรามานี้เรามาเรียนรู้ ทำไมจะต้องเอาทำไมจะต้องเลื่อนชั้นทำไมจะต้องเลื่อนขั้นเรามาเรียนรู้เรามาศึกษาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองพัฒนาทางด้านจิตใจทางด้านวัตถุเนี่ยเรามาเยอะแล้วแต่เรามาตรงนี้ก็จะมาเอาด้วยเหรอแต่เพื่อนก็ยังทักอยู่ว่า เพื่อนหลายคนนะคะทำไมไม่ขึ้นสอบทำไมไม่ขึ้นสอบเราก็ไม่พูดเราก็ได้แต่ยิ้มยิ้มบอกว่าเรายังทำไม่ได้เรายังลดกิเลสไม่ค่อยได้ ทั้งที่อาจารย์ตั้งชื่อทางธรรมให้ว่าพลังพุทธนะคะในการที่จะต้อง มีพลังในการดันกิเลสแต่กิเลสป้ามันก็เยอะนะคะ มาก็เยอะแล้วก็มาเป็นจิตขณะที่เป็นจิตอาสาก็ยังมาป่วยนะคะมาป่วยหลายโรคหลายอย่าง ป่วยมากๆเลยอ่ะทั้งที่เป็นเจ้าแม่วัตถุ แต่ก็ใช้เทคนิค9ข้อของท่านอาจารย์รักษาตัวเอง จนกระทั่งว่าทุกวันนี้แข็งแรงได้ไปอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำแล้วก็ไปช่วยเพื่อนๆจากค่ายข้างนอกจากประสบการณ์ที่ พอไปอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำนั้นก็ได้ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกนั้นก็ ระยะทางที่จะต้องไปช่วยเหลือประชาชนนั้นรู้สึกว่า มันลำบากมากมันขึ้นยังกับบันไดลิงนี่นะคะระยะทางมันไม่ราบเรียบเหมือนทางภาคอีสาน เราก็โอ้โหพอไปแล้ว ประชาชนก็มานั่งรอคอยเรารอคอยความช่วยเหลือจากเรา ด้วยในตาที่ใสซื่อบริสุทธิ์ท่านพร้อมที่จะรับความรู้จากพวกเรา จากตรงนั้นเลยค่ะทำให้ดิฉันลดจากคำว่าให้ โดยที่ไม่หวังตอบแทนสิ่งตอบแทน แม้แต่รอยยิ้มแม้แต่คำขอบคุณเมื่อก่อนนี้ท่องคำว่าให้ ไม่หวังแม้แต่คำขอบคุณแม้แต่รอยยิ้มก็พูดตามอาจารย์ไปอย่างนั้นแหละค่ะได้แต่ภาษาแต่สภาวะจริงๆป้าไม่ได้เลยนะคะแค่คำว่าให้ป้ายังไม่ได้เลยแล้วก็ลดกิเลสมันก็ยังติดอร่อยอยู่ติดขนมอยู่ติดอะไรเยอะแยะ ความสวยก็ยังมีอยู่ยังหวงเส้นผมอยู่แต่พอมาฟังแค่ชัดอาจารย์บอกว่าสวยนั่นแหละคือสวยผู้หญิงไม่รู้อะไรเยอะเยอะจริงนะคะ มันสวยแล้วก็ <laughs> มันทำให้สวยฟังแล้วฟังเล่าฟังแล้วฟังเล่าฟังบ่อยเข้าบ่อยเข้า มันก็ถูกของอาจารย์นะ ทีนี้พอมาป่วย อาจารย์ก็บอกว่าเคยไปถามอาจารย์นะคะขอกำลังใจกับท่านอาจารย์ตอนนั้นเป็นงูสวัสด์รอบตัวเลย ให้เพิ่มศีลเราก็นึกในใจยังเถียงอาจารย์อยู่ว่าเพิ่มศีลอะไรอีกเสื้อผ้าตั้ง4ตู้อยู่ข้างนอกก็ยังทิ้งมาหมดแล้วปากที่แดงแป๊ดก็ทิ้งมาหมดแล้วอะไรอะไรก็ไม่เอา <laughs> ไม่เอาสักอย่างแล้วจะให้ทิ้งอะไรอีก เราก็เลยมานึกถึง ว่าเรายังเสียดายผมอ่ะตอนนั้นผมยังไม่เป็นทรงนี้เท่าไหร่ <laughs> ก็ยังมาเสียดายผมยังนี่มันก็ยังหวงอยู่ ข้อแค่นั้นแหละก็เลยมาด้วยคำว่าที่เอาออกเพิ่มศีลเราก็เลยเพิ่มมาเพิ่มที่มาได้นี่คือไปได้ที่ภูผานะคะอยู่ที่สวนหนึ่งเนี่ยท่องได้แต่ภาษาแต่สภาวะจริงๆนี่ป้าไปได้ที่ภูผาไปเห็นความลำบากตากตำของ ชาวเขาชาวเผ่าต่างๆป้าต้องไปเจอของที่ซาดิสแบบนั้นมิน่าละป้าถึงเป็นได้10โรคกินยาวันละ40เม็ด ป้าก็เอาตัวจริงของป้านี่แหละเข้าไปช่วยเข้าไปบอกไปกล่าวพี่น้องที่เราออกไปพบว่าเนี่ยยา9เม็ดนี่ช่วยได้จริงๆนะดูแต่ป้าเป็นตั้ง10โรคเมื่อ15ปีที่แล้วป้ายังหายได้พวกหนูๆเนี่ยพวกอาพวกป้าลุงๆเป็นแค่2โรคมันต้องหาย สู้ก็ท่านก็ยิ้มยิ้มตอบรับพวกเราว่ามันสามารถที่จะหายได้ขอบคุณค่ะ
ท่านใดจะถามอะไรไหม ไม่มีใครถามท่านใดเห็นควรผ่านยกมือ
ขอบคุณค่ะ
ผ่าน สาธุ ใครอยู่กับผู้หญิงโดยไม่รำคาญได้เก่งมาก <laughs> นอกจากไม่รำคาญนะให้เมตตาอุเบกขาได้ด้วย <laughs> อ้าวป้าเชิญ
กราบคารวะอาจารย์บอก